Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
ถอดบทเรียนบริษัท Nike ฝ่าวิกฤตโควิดในตลาดประเทศจีนอย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Nike นะครับ ว่าเขามีกลยุทธ์ในการฝ่าวิกฤตธุรกิจของเขาในตลาดยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนอย่างไร ต้องบอกงี้ครับว่า ตลาดประเทศจีนเนี่ยเป็นตลาดที่สำคัญมากๆตลาดหนึ่งของแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Nike เพราะอะไรครับ รู้ไหมครับว่า Nike เนี่ยมียอดขายสินค้าของเขานะครับในตลาดประเทศจีนเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ซึ่งปีที่แล้วนะครับ สองพันสิบเก้า เนี่ยยอดขายในตลาดประเทศจีนเนี่ยเติบโตขึ้น double digit เลยนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลองนึกภาพดูนะครับ Nike เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ ซึ่งตลาดประเทศจีนเนี่ย เรียกว่าเป็นตลาดที่สร้างยอดขายให้กับ Nike อย่างมหึมา ประกอบกับ สินค้าของ Nike ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกผลิตในประเทศจีน ลองไปดูกันนะครับว่าในวิกฤตแบบนี้เนี่ยที่วิกฤตโคโรนาไวรัสเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นเนี่ย บทเรียนที่ Nike ได้รับในตลาดประเทศจีนเนี่ยมันสามารถมาเป็นบทเรียนให้กับบริษัท Nike ในการ เรียกว่าฟันฝ่าวิกฤตในตลาดประเทศอื่นๆได้ เพราะว่าเมื่อตลาดประเทศอื่นเนี่ยกำลังเข้าสู่การแพร่กระจายของไวรัสโควิด ตลาดประเทศจีนณปัจจุบันเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาเรียกว่า reopen เปิดห้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ธุรกิจต่างๆเริ่มให้พนักงานเนี่ยกลับมาทำงานที่ออฟฟิศอีกครั้งหนึ่งแล้ว ลองไปดูบทเรียนของบริษัท Nike กัน ผมอ่านบทความบทความนี้นะครับ ซึ่งเป็นบทความที่ ซี อี โอ ของบริษัท Nike ชื่อว่าคุณจอห์นโดนาโฮนะครับ เขาให้สัมภาษณ์ว่า แนวทางหรือบทเรียนตรงนี้เนี่ย Nike ได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง คุณจอห์นเขาบอกว่า ในวิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ย ในฐานะที่ Nike อยู่ในธุรกิจค้าปลีก Nike มองว่าเรียกว่าเฟสของการปรับตัวของธุรกิจในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ เฟสด้วยกันครับ เฟสที่หนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่า containment of virus and closure of store ก็คือเป็นช่วงที่เกิดการต้องปิดเมืองเลย ควบคุมไวรัสไม่ให้มันแพร่กระจายออกไป และแน่นอนต้องมีการปิดหน้าร้าน ในตอนช่วงที่ประเทศจีนเนี่ยมีการปิดหน้าร้านนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าสาขาของร้านค้า Nike เนี่ยมากกว่า ห้าพัน สาขาในประเทศจีนเนี่ยต้องถูกปิดตัวลง ห้าพัน สาขาเลยนะครับ ซึ่งร้านค้าก็มีแค่บางแห่งเองครับที่เปิดเรียกว่าเปิดให้บริการแต่ก็น้อยมากๆเลยครับ ซึ่งก็ต้องมีการเรียกว่าบริหารจัดการ Inventory ในการโยกย้ายเพื่อเรียกว่า ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในประเทศจีนได้ ผ่านทางระบบดิจิทัล วิธีการก็คือว่าระบบของ e-commerce เนี่ยเข้ามาช่วยเติมเต็มให้ผู้บริโภคหรือผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการเรียกว่าสามารถที่จะซื้อสินค้าของ Nike ต่อไปได้ ด้วยระบบแอป Ecosystem ของ Nike ในช่วงนั้นเองนะครับ Nike เขาเล่าแบบนี้ครับว่า Nike มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Nike Training Club Workout เป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่าให้ลูกค้าของ Nike หรือผู้สนใจเนี่ย คนที่สนใจออกกำลังกายนะครับ เหมือนประเทศไทยเลยครับ ในตลาดประเทศจีนเนี่ยยิมต่างๆ หรือว่าฟิตเนสต่างๆเนี่ยต้องถูกปิดไป ผลปรากฏว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คนเนี่ยสามารถออกกำลังกาย มีเรียกว่ามีเหมือนมี personal coach เนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันเลย แอปพลิเคชันตัวนี้ของ Nike นะครับ มีอัตราการใช้เติบโตมากขึ้นสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อ่า อันนี้คือเรียกว่า ในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ย การลงทุนในการทำดิจิทัลแอปพลิเคชันของ Nike เนี่ย มันส่งผลให้ Nike สามารถปรับตัวได้ในช่วงสถานการณ์แบบนั้น และสิ่งที่ Nike พบเห็นเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อคนมาใช้แอปพลิเคชันของ Nike ในส่วนของตัว Training Club แล้วเนี่ย Nike กลับพบว่าพฤติกรรมการซื้อของเนี่ยในการใช้ Nike ออนไลน์ e-commerce เนี่ยนะครับ มีอัตราการเติบโตมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเมื่อแม้ว่าแม้ว่ายอดขายในส่วนของหน้าร้านนะครับ มันจะลดหายลงไปเลยเยอะมากเลย ผมเชื่อว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ที่ลดหายไป แต่กลับกลายเป็นว่ายอดขายผ่านทางธุรกิจ e-commerce ของ Nike ในประเทศจีนเนี่ยเติบโตมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเฟสที่หนึ่งนะครับ เป็นเฟสที่ร้านค้าปิดตัว เพราะฉะนั้น Nike ก็ใช้ Ecosystem ของแอปพลิเคชันของ Nike ไม่ว่าจะเป็นตัว Workout หรือว่า Nike E-commerce เนี่ยมาช่วยให้ธุรกรรมธุรกิจเนี่ยบันเดินหน้าต่อไปได้ เฟสที่สอง เฟสที่สองกับเฟสที่สามนะครับ ผมเล่ารวมกันเลยนะครับ เป็นเฟสที่เรียกว่าเมืองทยอยเริ่มกลับมาเปิดแล้ว ร้านค้าทยอยกลับมาเปิดนะครับ เริ่มที่จะพอควบคุมได้ และธุรกิจต่างๆเริ่มที่จะปรับตัว ในช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง Nike เนี่ยเริ่มที่จะกลับมาเปิด สาขาขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ Nike พบว่าผู้คนเนี่ยคนจีนเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าตอนแรก Nike เชื่อว่าคนเนี่ยจะกลัวกัน แต่กลับกลายเป็นว่าคนจีนนะครับ เริ่มที่จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกัน traffic รถยนต์ต่างๆบนถนนคนเริ่มที่จะใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าหน้าร้านเนี่ยก็คือคนยังเข้าสู่หน้าร้านนะครับ สาขา Nike ที่เปิดมาคนเข้าลูกค้าเข้า แต่เรียกว่าผู้คนเนี่ยก็อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ คนที่เข้าไปในร้านเนี่ยก็คือต้องมีมาตรการในการใส่มาสก์ปิดปาก ก็เข้าไปสู่ร้านค้ากัน ธุรกรรมการซื้อขายค่อยๆกลับมาเรื่อยๆนะครับ ไปสู่เฟสที่สี่กันครับ เป็นเฟสที่เรียกว่า return to growth หรือว่าธุรกิจกลับมาเติบโต Nike เล่าไว้แบบนี้ครับว่า สิ่งที่ Nike พบพบเห็นแล้วก็คิดว่าธุรกิจหลังจากโควิดเนี่ยมันจะกลับมาเติบโตได้ใหม่อย่างแน่นอนครับ ด้วยวิธีการที่เรียกว่า Omni Channel วิธีการ Omni Channel เนี่ย Nike มองภาพอย่างนี้ครับว่า ธุรกิจเนี่ย ผู้บริโภคนะครับเขาไม่ได้มองว่าเขาอยากจะซื้อสินค้า ด้วยช่องทางออนไลน์หรือช่องทางออฟไลน์ ผู้บริโภคไม่ได้คิดครับ แต่สิ่งที่ผู้บริโภคเอ่อมีพฤติกรรมเนี่ยเขามีพฤติกรรมว่า เขาสะดวกที่จะช็อปผ่านช่องทางไหน เขาก็เลือกช็อปผ่านทางช่องทางนั้น ยกตัวอย่างเช่น เวลาเขาเอ่อเดินทางไปทำงาน เขาอาจจะเดินเข้าไปแวะใน Nike Shop เพื่อไปทดสอบสินค้า ไปลองสวมรองเท้าดู นะครับ แต่เขาอาจจะยังไม่ซื้อ แต่ผลปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจซื้อผ่าน Nike Application ก็ได้ เพราะฉะนั้น Nike มีมุมมองในแง่ของพฤติกรรมผู้บริโภคแบบนี้ครับว่า ผู้บริโภคเนี่ย เขาไม่ได้คิดหรอกครับว่าเขาต้องการที่จะตัดสินใจในการซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ หรือว่าช่องทางออฟไลน์ครับ แต่ผู้บริโภคเนี่ยใช้ช่องทางที่สะดวกกับเขา แปลว่าผู้บริโภคนี่เรียกว่า unpredictable เรียกว่าอาจจะ อาจจะ predict ไม่ได้หรืออาจจะคาดเดาไม่ได้ครับ ในแง่ของแบรนด์เนี่ยทำยังไงเราถึงที่จะเซิร์ฟหรือตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีที่สุด สิ่งที่แบรนด์ทำได้ดีที่สุดก็คือว่าออกแบบช่องทางทางหน้าร้าน และช่องทางดิจิทัล เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้สะดวกสบายที่สุดเท่าที่เขาอยากจะตัดสินใจ ซึ่ง Nike เนี่ยเขาค้นพบนะครับว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยที่เป็นพฤติกรรมแบบ Omni Channel คือคนมีการกระโดดไปกระโดดมาระหว่างช่องทางหน้าร้าน และช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ Nike พบเจอในตลาดเอเชีย ซึ่งก็คือตลาดประเทศจีนที่เราพูดคุยกัน รวมทั้งตลาดประเทศญี่ปุ่น และตลาดประเทศเกาหลีด้วยนะครับ เทรนด์นี้เป็นเทรนด์ที่เรียกว่า Omni Channel วันนี้ก็สรุปจบประมาณนี้ก่อนนะครับ วัน episode ในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกนะครับว่ากลยุทธ์ของ Nike ในการทำ Omni Channel เนี่ย Nike ลงทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาต่อปีเลยนะครับ ในการทำสิ่งที่เรียกว่า Omni Channel Nike ทำยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าใน episode วันพรุ่งนี้ อย่าลืมนะครับ ช่วย subscribe StartWithWai Podcast แล้วก็ถ้าใครคิดว่า podcast ของผมเนี่ย แต่ละ episode มีประโยชน์นะครับ ช่วยมารีวิวแล้วก็ rating ใน Apple Podcast หรือในตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่คุณฟังอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกัน วันนี้ สวัสดีครับผม
Start with Wai Podcast.